สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ MaNekoHobby กันอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังเล่นเกม Metal Gear Solid นะฮะ แล้วก็เพื่อไม่เสียเวลาครับ เราจะลุยกันต่อเลย
Please select a mission.
ตอนนี้ก็ใกล้จบแล้วมั้ง เอ้ย ยังแค่ 20 กว่าเอง โอเค อันดับต่อไป 25 นะครับ มันมีทั้งหมด 30 ประมาณ 32 โอเค ก็ใกล้ละ อ่ะ เมื่อกี้อันไหนวะ 25 โอเค ลุยครับ โอเค ฉากนี้ให้จับพวกทหารเด็กอีกแล้วนะฮะ ไม่ยากครับ
Mission accepted.
ก็ลุยเลย ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรครับ กลางคืน
Deploying.
ฉากนี้ถ้าจำไม่ผิดจะมีตัวประกันด้วยนะฮะ ก็ให้เราช่วยครับ
本ミッションの目的は
จับเด็กก็ทหารเด็กอย่าฆ่าห้ามฆ่านะครับ
まずはその場所をマップで確認してくれ。
ทำร้ายได้ชกแม่งได้
敵対しているとはいえ、相手は子供だ。
แต่อย่าฆ่า โอเค
怪我を負わせるな。
ไอเทวโคโดโมดะนะครับ อย่าทำร้ายเด็กนะฮะ เด็กเป็นอนาคตของชาติ โอเค เฮ้ย กดผิด มาร์ค สีเหลือง
Marker placed.
ก็เอามือมาช็อตแม่งเลยอะไรเงี้ยนะ <laughs> โหดดีฮะ โอเค ถึงแล้ว ลง 500 เมตรเองครับ โอเค ถึงที่หมาย
偵察を効果的に行うなら高所から見渡すんだ。利用できそうな観測点をマップにマークした。
อ๋อ
端末を確認してくれ。
ก็คือเหมือนให้เรา mark ไว้ ก่อน
The map has been updated.
ให้เราขึ้นที่สูงฮะ มันจะมีเหมือนแบบเก็บรายละเอียดอะไรเงี้ยนะ ขึ้นที่สูงเพื่อที่จะเช็คเป้าหมาย แต่ไม่ต้องหรอก มีดีด็อกแล้ว
Enemy presence detected. The map has been updated.
เด็กค่อนข้างที่จะเยอะนะ น่าจะประมาณ 12 คนได้หรือเปล่า เหมือนจะเห็นแวบๆอยู่ 12 คนครับเด็ก โอเค แล้วก็ตัวประกัน 1 ตัว ก็ขโมยของไปเรื่อย คุยอะไรกัน
そいつか。顔をしっかり視認してくれ。ターゲットを特定するんだ。いたぞ。
เป้าหมาย <laughs> นี่เป้าหมายอยู่นี่โอเคเรียบร้อย
対象だ。回収してくれ。
โอเคได้3หัว
You have arrived at your destination.
いいぞ。あとは捕虜になっている副官の回収だ。
โอเคแล้วก็ช่วยตัวประกัน
Enemy presence detected. The map has been updated.
ตรงนั้น4ตัวเลยเหรออ๋อมีฝึกยิงด้วย
ターゲットの捕虜だ。
อ๋ออันนี้มีแผลครับลืมไป
負傷しているのか。
Detected. The map has been
ส่งไปไม่ได้
衰弱もひどいな。プルトン回収の衝撃には耐えられない。ヘリで回収しよう。
นะ เดินมาไอเด็กน้อย
回収する。了解だ。
Clouds approaching.
เอ้า <laughs> ไม่โดน แล้วก็จับทุ่มแม่งเลย
いや、
โอเค
見回りに出てい た別動隊 が戻ったのか。
You have arrived at your destination.
警戒が厳しくなる。注意してくれ。
โอเคมันบอกว่ามีทหารบางส่วนที่กลับมาครับพวกทหารเด็กเนี่ยแหละ
村に新たな少年兵が現れた。別動隊がいたようだ。
ไม่เป็นไร
別動隊は2つあったようだな。
โอเค
警戒が厳しくなる。注意してくれ。
ระวังตัวด้วยบอสเอาตรงนี้ก่อนใกล้ๆ ไม่โดน โอเค โมโตเมเกอร์อะไรวะ รับแล้วพูดไม่รู้เรื่องครับ แล้วไม่ใช่สิเราฟังไม่รู้เรื่อง โอเค เอาระเบิดให้มัน วิ่งหน่อย
了解、回収する。
โอเค ค่อยๆเข้าไป แก๊สมันหนามาก <laughs> เดี๋ยวเราจะหลับเองระวัง โอเคโอ้เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน เฮ้ย อ๋อมันคงไม่ยิงตัวประกันหรอกโอเคไม่ยิงไม่ยิงมันแค่เดินลาดตระเวน โอเค
受け取った。あとは任せろ。
จัดการนี้ก่อนมันจะได้ไม่ต้องเดินไปไหนไกลแล้ว โอเค ชกเด็กชกเด็ก ผมว่าคอน่าจะหักอะถ้าชกแบบเนี้ย <laughs> โอเค ส่งกลับบ้าน เหลืออีก2ตัว มันเดินไปนู่นละ
回収する。了解だ。
ไอหัวฟู
了解、回収する。
มาดิ
Guard post captured.
โอเค เรียบร้อย
The map has been updated.
แล้วก็ อุ้มมันไปครับ
よし、副官を確認したな。回収してくれ。
มีรถอยู่ตรงนั้น โอเค พาขึ้นรถครับ แล้วก็ เดี๋ยวเช็คก่อนว่าขับไป ถ้าเรียกฮอ
Please select a landing zone.
โอ้ไกลเหมือน กัน ขับออกก็แล้วกัน
Extraction arrived at Mother Base.
โอเค ผ่านเรียบร้อยครับ ใช้เวลาเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน
Extraction arrived at Mother Base.
อย่างน้อยน่าจะได้ A แหละ <laughs> นั่นไง ได้ A จริงด้วย ใช้เวลาเยอะเกินไปนะ 7 นาทีนะครับ แล้วก็ยิงไม่แม่นด้วย โอเค อ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับ ไว้เดี๋ยวเจอในคลิปถัดไปกันนะครับ สวัสดีครับ